สวัสดีค่ะ ครัวใบเฟิร์นวันนี้เราจะมาทำเมนูม้าฮ่อกันนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลย มีถั่วลิสงคั่วค่ะ หมูสับ พริกผักชีสำหรับโรยหน้าค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ กระเทียมสับ น้ำปลา และสับปะรดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดให้พอหอมนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงบดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ เพิ่มความหอม จากนั้นเราก็ผัดจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะไม่ติดกระทะแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นไส้กันนะคะ สับปะรดเราจะหั่นเป็นชิ้นๆวางไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไส้นะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆมาวางบนสับปะรด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตกแต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าและผักชีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ม้าฮ่อของเราในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันดูนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ